พอกันทีหนูไม่ทนแล้ว
ไม่ใช่
หนูไม่ไหวแล้ว
เอาไง
แม่หนูจะเอายีราฟเอายีราฟออกมา
เอาออกยังไงอะ
หนูไม่รู
เอาออก้ยังไง
แม่มาเอาให้หน่อย
อยู่ไหน อยู่นี่เปล่า
มันอยู่ในนี้แหละเอาให้หน่อย
เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
นี่ไง
ว้าย
เอาออกมาเร็ว
เอาดิ
ถ้าแม่ไม่เอาให้เดี๋ยวหนูเอาเองก็ได้ นี่แน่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 
ไหน ไหนอยู่ไหน
ก็บอกว่ามันอยู่ในนี้พี่ยีราฟออกมานี่นะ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 แทะเลยแทะเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ลากออกมาให้หมดเลยโมโหแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไงหนูได้กินพี่ยีราฟอยู่ตรงนี้
อยู่นี่นี่นี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ลูกนี่นี่ อาเก็บดึงให้หน่อยหนึ่งก็ได้
แม่หยิบออกมาให้ก็หมดเรื่องแล้วเนี่ยลีลาอยู่นั่นแหละ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอาออกเป็นเปล่า
ก็บอกว่ามันเอาออกมาไม่ได้เนี่ย
เมื่อกี้หนูเอาออกได้เลย
ก็นั่นมันเมื่อกี้ไงแต่ตอนนี้มันคือตอนนี้เนี่ยมันเอาออกไม่ได้
อุ้ย อุ้ย
หัวเสียแล้วนะ ลากออกมาให้หมดนี่แน่นี่แน่พังไปเลย
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
ไม่สนใจแล้วหนูโมโห หนูมีความอดทนนิดเดียวนี่แน่ตายไปเลยโซฟาพังไปเลย
อันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่กลิ่นพี่ยีราฟก็อยู่แค่นี้เองนะ
เอา
ทำไมหยิบไม่ได้เนี่ย
หาได้เปล่า
อยากหาพี่ยีราฟเหลือเกิน
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่
หนูเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะแม่ ความอดทนหนูมันมีขีดจำกัดนะ
อุ้ย อุ้ย โมโหแล้วโมโหแล้ว
นี่แน่นี่แน่ ถ้าไม่ออกมานะ
อุ้ยอุ้ย
หนูจะพังมันให้หมด
โมโหแล้ว
หนูจะกัด หนูจะแทะ หนูไม่ทนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว
เอาได้เปล่า เอาโมโหแล้ว
พอกันทีหนูไม่ทนแล้ว
ไม่ใช
ห่ นูไม่ไหวแล้ว หนูทำทุกทางแล้วเนี่ย หนูก็เอาออกมาไม่ได้แม่ก็ไม่ช่วย
หงุดหงิดแล้วน่ะ มาทางนี้ลูกนี่มาเอามือเกี่ยวนี่มา นี่ นี่ไงพี่ยีราฟหนู
อุ้ยนั่นไงพี่ยีราฟหนูอ้อยแม่เอาเข้าไปอีกแล้วอ่ะ
อ่ะ ไม่ใช
หนูจะไม่ทนกับแม่แล้วนะ
่
พอกันทีแม่ไม่ต้องคุยกับหนูแล้วหนูหงุดหงิดมากเลยตอนนี้เนี่ย
ไม่ใช่ ทำไมโมโหอ่ะ
ก็ดูแม่สิกวนประสาทหนูอยู่นั่นแหละ
เอา นี่
อุ๊ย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 เย้
อุ้ย
ในที่สุดหนูก็ได้แล้วหนูเปิดได้แล้วแม่นี่แน่หนูจะเอาพี่ยีราฟออกมาเย้ได้พี่ยีราฟแล้ว
ทำได้ไหม นั่นไงเห็นไหมหนูเอาพี่ยีราฟออกมาได้แล้วเก่งมากค่ะดู กว่าจะเอาออกมาได้โมโหแทบแย่ ใช่ไหม
ใช่เลยโมโหมากต้องเล่นให้หนำใจอย่ามาแย่งของหนู หนูฉลาดแล้วแม่แค่นี้จิบจิบเอาออกสบายมากไปเล่นกันเถอะพี่ยีราฟ
เก่งค่ะ ออกเป็นเปล่า โอ้โห ไม่ให้เอามือโอ้โห เดี๋ยว เอาไง โอ้ เก่งมากค่ะ